มันจะเข้าไปไม่ได้คนเยอะอยู่อ่ะ กินหรอก
โยนโยนโยนขึ้นไปเลยโยน เออ เอาไปเลย ไปโยนเลย
ดูน้องด้วยนะคะ
โยนเลย
หมดแล้วเหรอ หมดแล้วไป โอเค นับดูซิว่ามีหงส์กี่ตัว ใครนับได้บ้างนับได้มีกี่ตัว
อ้าว
กี่ตัว ตรงนู้นด้วยเหรอนับด้วย
2 3 4 5 บ้าน แล้ว อันนู้น
นู้นเหรอ
ดูดี
ดูดีๆมีหงส์สีดำด้วยนะ ใครเห็นหงส์สีดำบ้าง ใครสังเกตเห็นหงส์สีดำบ้าง
โอ๊ะสีดำ
ไหน โอ้ น้องทอเห็นอยู่ตรงนู้น ดูดิดูดิ โอ้ อยู่นู่น
มี 26ตัว
น่ะ นับตรงนู้นหรือยังน่ะ
หนูนับแล้วนับตรงนู้นด้วยเอ้ยใช่ อุ้ย3ตัวเลย
อุ้ย หงส์ดำ3ตัวเลย อยู่ตรงนู้นอีกตัวหนึ่ง
28 20
ได้ไวมากเลยเนาะ มากินข้าวแน่เลย มาทำอะไรกันอะ ลูกคอมันยาวเนาะ คอมันยาว ดูหงให้อาหารปลาเห็นไหม สีดำอยู่ไหนลูกสีดำชี้ไหน สีดำมีกี่ตัว
ตัว
2ตัวเหรอ มีตรงไหนบ้าง ตรงนู้น ตรงนู้น ไปไหนหมดเนี่ย ตัวสีดำหายไปไหนหมดแล้ว พอขึ้นไหม
ว่ายเสียว จับรถจับรถจับรถ
ขึ้นเหรอ
จับรถจับรถจับรถเลย
โอ้มีคันเร่งใช่ไหม นี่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 คันโยกนี่ เกียร์ใช่ไหม
แล้วทำไมเขาไม่ไปอ่ะ
เอาเขาเอามาโชว์ ให้ถ่ายรูป
เราลองไปตรงนั้นดูไหมครับพี่ฝัน
เร็วมานี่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  แฉะเปล่า มีมาละเรียกมันได้เลยยีราฟ กินไหม
จะแย่งกันทำไมอ่ะเมื่อกี้
ทำฝันให้ไหมลูก
อยากจับน้องแน่ได้ไหม
ไม่จับหรอกลูกไม่ต้องจับเขาหรอก
น้องไม่ควรอยากยีราฟ แบ่งด้วย
มันก็น่ารักเหมือนกันทุกตัวแหละ
เฮ้ยนี่เขาใหญ่มาก
ใช่ ลองให้อาหารมันเร็ว
แต่หนูไม่ให้ตรงนู้น
เอามิ้นเนี่ยเขารอเต็มไปหมดแล้วพอแล้ว
อันนี้น่ารักตะพุตะมิ
อะไร สวัสดีครับ เดี๋ยวรอพี่มิ้นลงมากับพี่อองฟองลงมาก่อนไปนั่งรอข้างในไป ไปเข้าไป
นั่งรอกันนั่งรอ
ครับ ไปนั่งรอก่อนมานี่ไปซ้าย หิวแน่ๆเลย กระต่ายหิวแน่ๆเลย ไปตรงนู้นก่อนเดินไปนู่นเลยปะ
จบแล้วเมื่อกี้เอาบอก เดี๋ยว แล้ววันนี้ให้สำหรับอะไรอ่ะ
แต่แม่ให้ดูนะเดี๋ยวแม่ให้ดู
นก
เห็นไหมเขายื่นของกินเองนิ่งๆเดี๋ยวสิ กินอยู่
ทำไมไม่ยอมยื่นให้เอง
กินอยู่หรอ
ไม่น้องไม่หันมา
อ่ะเอาฟองให้เลย ยื่นให้เข้าไป
นี่ไง
ให้แค่นี้แหละ
มาพี่ดูบ้างนะ อะไรหนูจะให้ตัวอื่นบ้างนะเพราะมันมาทางนี้แล้วมาทางนี้แล้ว ที่ต้องรู้ไหม
ตัวอื่นมันหลับ แบ่งพี่ฟองให้บ้าง พี่ฟอง
ให้ตัวไหนอ่ะ แล้วก็ให้ตัวอื่นไป ตัวสุดท้าย ได้ไหม
ยกสูงๆหน่อย จะได้ลง กระโตมั้ง
อ่ะอีกหนึ่งไหมแม่ให้
ให้น้องให้สิน้องให้ไหม
ไม่เอา
ไม่เอาน้องไม่เอา ไปมีอีกมีแพะด้วยนะ มีแพะด้วยนะ
กินอะไร กินได้เหรอ อุ้ยพี่นม
โอ้โหอาหารเหลือแค่นี้
อุ้ยเอามือไม่จับอันนี้ตัวร้าย นุ่มมากเลยอ่ะ พี่โอ้ยน้องเมื่อกี้น้องไม่ได้กินเมื่อกี้ตัวนี้มาผ่า อันนี้กลุ่มแบบ ตัวไหน ตัวเมื่อกี้ ไม่สำหรับนก
นกจะเดินไปให้น้องนี่ไปคืนเขาแล้วมันหมดแล้วก็คืนเขา
ค่ะ ตอนนี้ทำไร ตอนนี้นั่งรอนะ เรามาตรงนี้เรามาให้มากิน วันนี้โลก วิ่งเล่นได้เลย ลองไหม อุ้ยไม่ ก็ไม่ไม้เอง อุ้ยไม่ไม้ อะไรไหมเห็นไหม เอาจะไปเล่นอะไรตรงนั้นมันเปียก มีนะกระบอกมาไว้ตรงนี้เร็ว คนหลอกไม้นี่เองคนหลอกไม้
มีอย่างเดียว กลับแล้วสนุกไหมวันนี้
สนุกค่ะ
มาอีกไหมอองฟอง สนุกไหมเราอ่ะ สนุกนิดเดียวเนาะ อ๋อ สนุกไหมครับ
สนุก
มาอีกไหม
ไม่มาอีก
ไม่มาอีก มาอีกหรือไม่มาอีก
ไม่มาอีก
ไม่มาอีก เอาสนุกแล้วต้องมาอีกสิลูก มาอีกไหม
ไอ
มาอีกเนาะ บ๊ายบายก่อน
บ๊ายบาย
บ๊ายบาย มัว <laughs> พี่มิ้นบ๊ายบาย
บ๊ายบาย
<laughs>